สวัสดีครับ อันนี้จะมาแนะนำเรื่องระบบการดูดปุ๋ยแบบอัตโนมัติโดยใช้วาล์วเวนจูรี่นะครับ น้ำจะสูบเอ่อจะถูกสูบขึ้นมาจากบ่อ ขึ้นมาวิ่งมาตามท่อนะครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็จะมาเข้าเครื่อง เข้าเครื่อง เสร็จปุ๊บแล้วก็จะส่งขึ้นมาส่งออก ท่อพวกนี้ห้ามลดนะครับ พอส่งเข้ามาปุ๊บแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันดูดปุ๋ย แล้วก็เปิดวาล์วตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ นี่ครับ พอเปิดปุ๊บ น้ำก็จะวิ่งผ่านมา น้ำก็จะวิ่งผ่านมาตามจุดนี้แล้วก็เข้าไปตรงนู้น แต่ว่าแรงดันจะยังไม่พอที่จะทำให้มันดูดปุ๋ยในในถังนี้ จนกว่าเราจะเริ่มหรี่บอลวาล์วตรงนี้ คือน้ำมันวิ่งมาใช่ไหมครับ น้ำวิ่งมาปุ๊บเนี่ยวิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอเราหรี่ปุ๊บเนี่ยน้ำจะถูกขวาง ถูกขวาง ส่วนหนึ่งจะวิ่งเข้ามาทางนี้ จะวิ่งเข้ามา แล้วก็จะมาทำเอาเป็นว่าก็คือทำให้มันไอตัวเนี้ยสามารถดูดปุ๋ยขึ้นมาได้ แล้วก็วิ่งผ่านเข้ามาตรงนี้ วิ่งเข้ามาตรงนี้แล้วก็จ่ายลงระบบไปลงท่อ แล้ววิ่งไปตามจุดที่เส้นทางตามที่เรากำหนด พอจะเข้าใจไหมครับ นี่นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราอยากให้ไปซ้ายไปขวาแล้วก็ปรับบอลวาล์วเอาสองตัว จะมาให้ขวาก็เปิด สั่งเปิด ไปซ้ายก็เปิด หรือจะให้ไปซ้ายขวาได้เลยแล้วก็เปิดได้เลย หลักการทำงานงานทำมันก็คือดูดน้ำเข้ามา วิ่งเข้ามา พอส่งขึ้นมาปุ๊บ ส่งเข้ามาตามท่อ แล้วก็เปิดวาล์ว วาล์วตัวนี้เพื่อให้น้ำวิ่งส่วนหนึ่งวิ่งเข้าไป เพื่อที่จะให้ตัวเวนจูรี่นี้ดูดปุ๋ย แต่มันยังจะดูดไม่ได้จนกว่าเราจะมาหรี่บอลวาล์ว บอลวาล์วตัว main พอเราหรี่ปุ๊บน้ำจะถูกขวาง น้ำจะพยายามดันเข้ามาตรงนี้แรงมากขึ้น พอน้ำมาทางนี้แรงมากขึ้นมากขึ้น ก็จะทำให้ตัวเวนจูรี่นี่ดูดปุ๋ยได้ พอมันดูดปุ๊บมันก็จะส่งมาทางตามท่อ วิ่งเข้ามา แล้วก็มารวมกับน้ำ น้ำจากท่อตรงนี้ เนี่ยน้ำจากท่อตรงนี้วิ่งเข้ามาแล้วก็จะมารวมกันตรงนี้ แล้วก็ลงสู่ระบบไปซ้ายไปขวาหรือจะไปตามแต่ทิศทางที่เราจะกำหนดครับอ่าครับโอเคครับ ขอบคุณครับ